ส่งงานถึง
งามเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
กะไอ้กะย่างกายคือเก่า
ย่างกายคือเก่าเนาะหมู่เก่าครับผม มื้อนี้ก็โอ้
จ้า หายากคักสิได้พอแกงบ่เนาะจ้ะ
ได้ผลบ่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่ 27 เนาะจ้ะ 27 กันยายน 2568 จ้ะ หลังจากเมื่อวานบ่ได้พ้อกันมื้อนึงเนาะ
แม่นครับผม
กับพายุฝนตกเบิดมื้อเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ ตกแต่เช้าเลยครับ จนค่ำครับผม
จ้ะ ก็เลยพาพ่อกิ๊กพักขาจ้ะ วันนี้ก็พามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดมื้อนี้เฮาก็มาไม้เก่าไม้เดิมเนาะ
แม่นครับ ภูจองครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับผม
จ้ะ ไปเดินไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้า ช่วงนี้เห็ดหายากเห็ดป่าเนี่ย เฮาสิได้สิหมานบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม ไปด้วยนำกันอีกคือเก่าครับผม บรรยากาศดีเด้อครับพี่น้องผม มื้อนี้ โอ้โห หมอก มีหมอก มีครึ้มครับมื้อนี้ สวยงามอยู่ครับมื้อนี้ครับผม โอ้ย แม่กิ๊กย่างก่อนเลยครับผม กลับไปลุ้นนำกันคือเก่าเด้อครับผม โอ้ย แม่กิ๊กว่าฝ่ามาเด้อว่าซั่น ไปครับผม ไปนำกันครับผม มื้อนี้ ไปลุ้นนำกันว่าหลังเขาสิมีเห็ดหยังบ่ครับ ไปครับ เริ่มต้นดอกแรกแหกหมานครับผม เห็ดกอแดงหวังกิ๊ก
จ้าค่ะ
เบิ่งนำกันครับผม
แดงงามๆ
โอ้ แดงงามเลยครับผม
แดงหนา
แดงหนาครับผม บ่แม่นกอแดง แต่ว่าดอกหนาดีครับผม
จ้ะ
สองบานพี่น้องผม บานนี้มองเก็บมื้อนั้นเนาะเนี่ยเนาะ แม่กิ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
มองได้สามจุ่มนะครับผม
มองเพิ่นแถม
มองเพิ่นแถม บ่ได้ขึ้นมามื้อนึงเพิ่นก็บานครับ เพิ่นขึ้นมาใหม่อยู่ครับนี่
เอาเลย
เอาเลยจ้า
บานงามอยู่เนาะ
บานงามครับผม
นี่ดอกที่จ่งไว้ให้แมงกินมื้อนั้น ดอกบาน <laughs> เหลือแต่ขากินดีคัก
เห็ดหยัง
นางเอก
โอ้ นางเอกครับผม มื้อนี้ครับ ดอกแรกของมื้อนี้เด้อครับ นางเอก
นางเอกชมพูจ้ะ จักเพิ่นสิมีหลายปานใดเนาะ
ครับ
จ้ะ อุ้ย มีได้อ้าย มีเพิ่น
อุ้ย มีอยู่ครับผม บาดนี้สองเด้อครับ มื้อนี้ครับ เฮ้ย นี่ครับผมดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่งเด้อครับผม สองดอกเคียงกัน
เอาเลยบ่
เอาเลยจ้ะ
โอ้ย
งามงามอยู่ครับ
งามงามงาม อุ้ยขาเพิ่น สุดยอดสุดยอดจ้า
<laughs> อวบให้ครับ
ดอกนึงไอ้ต่อแดง
พอแดงแกงหวานพ่วมจะเห็นเป็นดอกแรกคือกันครับมื้อนี้
จอยมาหลายหอมแล้วเนาะ
แม่นครับ
กลายมาหลายหอมแล้วจ้ะพี่ มันแต่เห็นดอกเดียว
เห็ดกอกระอึด
มื้อนี้ หายากคักสิได้พ่อแกงมาเนาะจ้าพี่น้อง
เมื่อกี้ข้างขาง นั่นน่ะ
เห็นบ่
แม่น
จ้ะ
ใครเห็นอะไรคือเป็น เนี่ยไปขาวๆนะ
มาดีแท้
นี่แม่นบ่
ไข่อยู่หันจะไข่หยัง
คือไข่อะไร
จังหวะนี้เด้อ
สู้คือไข่ละงาแต่ว่า
ต้องพิสูจน์แม่นมาเนาะ อุ้ยเห็ดละโงกดำ
เห็ดละโงกดำก็มีด้วยครับ
เอาบ่เคยกินเด้ออ้ายบ่ฮู้จัก
แม่นครับผม
กินไปค่ะ
เออ
อันนี้แฝดจ้า
แปดอยู่บ่
เอ้ย กาแฝดตัวติดกัน
บ่
บ่แม่นแฝดอัน ดอกติดกันอ้ายแฝดคือคู่กัน เอ้ย บานแล้วเนาะ
บ่ได้ขึ้นมามื้อนึง โอ้ ทองขาวอยู่ครับ
จ้ะ อ๋อน้องชมพูจ้า
ขายาวเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ครับผมมื้อนี้ก็โอ้
หายากเนาะ
หายากอยู่ครับ
แต่ละเห็ดจ้ะ อันนี้หยังนี่คือหงายปลางาง
ใช่ละ
นี่เด้
โอ้ยพี่น้องผม
มันซุ่ม ขี้ดื้อนั่นบอกเก็บเล่น
ฝูงเด้งเห็นฝูงบักไงนี่ครับ
สิแม่นเพิ่นล่ะเก็บเห็ดเล่นเก็บใหม่ๆค่ะอยู่
เก็บเห็ดเล่นครับบัดนี้ เห็ดใหม่ๆเลยครับผมไป
เพิ่น ดอกน้อยเพิ่น
เอา ใครอยู่บนบ่เก็บตัวนี้เนาะ
เฮามาอาติเพิ่นตื่นติ
แตกลงปลาเบิดครับเร็วแฮง
นี่ยังเสียงห้องเสียวๆอยู่ ข้าวเคนจ้ะ
ดอกบานกำลังดีครับ
จ้ะ
เบิ่งมานี่พี่น้องผม
เอ้า
มันเป็นแนวใดนี่ครับ
โอ้
โอ้ยไอ้จอเห็ดอีกแล้ว
เด็กดื้อเด็กดื้อ
นี่ไงครับ
เพิ่นหักขาเลยหน่อยนะ
เพิ่น หักขาเห็ดเลยครับ
หักขา
บน
เราบอกไง
สามเบิด ดอกนี้เพิ่นบ่
เพิ่นบ่ทันได้เก็บ
เข้ามาก่อนเนาะเพิ่นแตกลงโขกลงป่าเพิ่นเบิดครับผม โอ้ย
จ้ะ น้องชมพูอีกจ้า
ดอกหน่อยนะดอก
น้อยแต่ก็แกงได้แล้วจ้า
ทรงงามเลย
งามเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ดอกเป็น
ตากะไอ้กะย่างกายคือเก่าหมอง
ย่างกายคือเก่าเนาะหม่องเก่านี่เนาะ
นะ
งามคือเก่าอีกเด้อครับ
เดี๋ยวลกมามาคิดว่าเอ้านั่นดิไอ้คือย่างกายคือเก่า
ตองบังครับผม
ต้องทาขาวเหรอ
ครับดอก สู่ค้าเฮ็ดกอบ่ได้ดอกเพิ่นนี่ขาเหลือง
<laughs> นั่นขาโดนแมงกินด้วย
นี่ อ้าวมีอายุอยู่ครับตัวนี้
จ้ะ
เฮ็ดกอ ดอกงามอยู่ครับผม โอ้เฮ็ดกอก็หายากครับ
จะหายากมากเลยนะคะ
แต่กะเล่มมาเรื่อยๆอยู่ครับผมพอได้เล่มเนาะกิ๊ก
สวยสุดๆจ้ะนี่
เอา
ได้เติบแล้วค่ะ
นี่ครับผมเอา จุดน้ำกันตานี่สิเต็มบ่ครับมื้อนี้ <laughs> มีสองตาอยู่ครับผม ส่วนเฮ็ดห้าอยากก็เก็บหอมรอมริบไปแล้วครับผม
เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยขาเพิ่นโดนจิ้มตัวนี้
นี่คันเฮ็ดออกหน่อยมีแนวซิม เฮ็ดหยัง
นั่งเองเท่านั้นนะ
โอ้ทางเอกครับ บานงามอยู่ครับสองดอกอยู่นี่พี่น้องผม พุ่นดอกหนึ่งครับผม
เอ้า
ดอกหน่อยเพิ่นหน่อยเนาะ
อหย่างลูกเพิ่นบอก
เอาได้อยู่
ได้อยู่
นี่ครับ
ไก่กันเติบเนาะ จ้ะ ยังคือจังเห็นสีชมพูหน่อยนึงอุ้ย
งามได้นี่
สวยสวยสวย
ชมพูองตรงเลย ขาวอมชมพู
เนาะ
เขาเบิ่งหนองดำครับอัน
อู้น้องดำเกิดไม่ให้
นี่ครับผมเป็นหมูอยู่ครับอันนี้
วัด อุ้ย
ถือว่าเป็นหมูด้วยครับนี่คุณ ไปผุนนอกกิ๊ก
2 3 4 5 6 7 8อู้ เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้ะ
อุ้ยเป็นโกเลยท่าน
เปื่อนให้จังหน่อย
ฝนตกหลาย
ฝนตกหลายพี่น้องผม ที่มันคักฝนปีนี้
กระเดกกระโดดเนาะ
ตกไม่ลืมหูลืมตาเลย
โลกมันเปลี่ยนไปหลาย ยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็น <laughs> อีกจ้ะ อีกจ้ะ รอบนี้ตั้งแต่รอบก่อนเนาะ
ตกปุกอยู่ครับเป็นไห
หายน้อย ตาแห้งจ้ะ กอแดงจ้า อุ้ยสองตัว
สองเนาะ
<laughs> เห็นดอกเดียวได้สองนี่เขาเอิ่นว่ามาแน่เนาะ <laughs> น้องดำจ้า อย่าง
มะกอ
มะกอ น้องดำ
โอ้โอ้โอ้น้องดำครับผม ไม่ตองเพิ่นโอ้โอ้
เห็นบ่คะ
ขาเพิ่นมีแมงกินอีก
บ่
แม่น
โอ้
กินขากินแน่เนาะ
ประเทศเกิดบ่หลายน้องดำเพิ่นก็แสบนำเด้อจ้ะแม่งก็ได้
<laughs>
นี่ จ้ะ ดำโตจ้ะ อุ้ยขาเพิ่น
ดำต่อป่ะ
ดำต่อต่อ ต่อด้วยดำ อุ้ย
<laughs>
คือน่ารักแท้ น่ารักน่าแกงจ้ะ
ให้น้อย
น้อย
กำลังออกใหม่อยู่ครับเพิ่นหังข้าวฝนเร่งหลายครับผม ดินเย็นเนาะกิ๊ก
แม่นจ้ะ ติดกันแล้วเนี่ย เอาติดกันแต่ว่าค่ะ อู้
ห่างใหม่เนาะ
จ้ะ เอาเห็ดผึ้งหอมตัวนี้
แต่ก่อนไม่หอมนะครับ
หอมมานานแล้วจ้า
<laughs>
ห่างๆคือกันเนาะเพื่อนนี่ก็ได้
ห่างครับผม
อีกตัวนึง
เพราะว่าช่วงฝนเร่งๆนี่ดินเพิ่นก็ เริ่มซึมน้ำเริ่มหึ่มนะครับผม
จ้ะ อันนี้ล่ะน้ำอ้อย
อ้อยธรรมดาอ้อย
<laughs>
อ้อยดำ
อ้อยแล้วก็มาดำ
<laughs> อ้อยดำ
จ้ะ
นี่น้องดำนี่ครับผม
อมตะ
ดำอมตะพูดอีก ข้างหลัง เห็นปะ
อันนี้ก็คือเฮ็ดดีกว่ามีอีกเด้อจ้ะ ตาดีได้ไหนมันเนี่ย
โอ้ ต้มยาเบิดหมอหนึ่งสิบดีจังเลย
<laughs>
ยาตาแจ่งครับผม <laughs> ไม่กี่เขียนคือกันด้วยครับ
เป็นคือกันจ้า
เพราะว่ากินยาหมอเดียวกันครับผม
<laughs> นี่จ้ะ
<laughs> หลังคน
ทองสวยอยู่ไอ้
เนาะ
จ้ะ เอา
ขาลาย
ขาลายก็มาจ้า
ขาลายเลือดครับ หรือเพิงมาแดนะครับเพิ่นเดิน
สอง แม่นจ้ะ
อีกชื่อหนึ่ง นี่ครับผม นี่ครับผมเฮ็ดอีกแล้วจะเจาะ
โอ้ย อีกแล้วเนาะมักหน่อยนี่มาดื้อแท้เนาะ น้ำท่านสิเสียใส่เอาอยู่เนาะ
ขา <laughs> ขาขึ้นมากกับแม่นเพิ่นขาสิลงมากับแม่นเพิ่นเลาะแถวนี้
ข้างกันจ้ะพี่น้อง
นี่ก็แม่น
ขาหลายมันก็เฮ็ด
<laughs> มันวีเหล่นแล้วก็ทิ่มไปเลยเลยครับผม
นี่จ้ะ นี่ดอกเอาขึ้นมาน้ำต้นใหม่เลย
ตีทุกพวกใหม่เลยทุกคน
จ้ะ
โอ้
จะได้นำขาวดินทางลงเด้อจ้าแบบนี้
ที่ผ้าไว้ลงนะครับผม
ผ่านมาหลายโฮมหรอบ่มีคือกันจ้ะขาวดินหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้งามอยู่ดิ
ขาวดิน
ใส่น้ำตก
<laughs> โอ้ยพี่น้องผม
สามจูม
ข้าวดินกับห่างครับนี่
ห่างก็เหมือนนั้นเนาะ นับวันจะห่าง บ่ได้จ้า
เปื่อยเนาะ ข้าวดินยังเริ่มว่ายไปเด้อครับผม
ไปหลาย
ว่ายไปหลายเห็ดแล้วครับผม
บ่ได้ ลิงเพิ่นก็กินคือกันนะจ้ะ ข้าวดินน้อยเนาะ
แม่
โอ้ย ข้าวดินน้อย บ่เฮิ่นบ่หยังนี่ ลิงเพิ่นก็สิกินสดเลยนะจ๊ะ
ลิงฝูงใหญ่เลยครับ บ่แม่นฝูงน้อยๆ เป็นร้อยสองร้อยครับผม
ยามนี้เพิ่นสิลงมาหากินเห็ด ผลไม้เริ่มอึดนอนหนานี่เนาะ
แม่น
สิเหลือแต่บักบก
กับบักกอ บักกอ บักบกเพิ่นกินบ่ได้ดอก เพิ่นกินได้แต่บักกอ
เอาเพิ่นก็กินแต่บักบกสุก อ่ะ บ่เห็นเพิ่นกิน
โอ้ บักบกสุกแม่นอยู่ นึกว่าบักบก อันนั้น บักบกเปื่อย <laughs> บ่ได้กิน
อ๋อ อ้ายแม่นว่าแม่นบักบกอันที่
ที่มันหลอนแล้วนะ
อะไรเพิ่นกินหน่วยสุกนะ ที่บ่ทันได้หลอน เพิ่นกินคืองัวนี่
ครับ เห็ดเผิ้งดำมาใส่อีกตาหนึ่งเด้อครับผม บ่ทันได้ใส่กันกับตาตัวนี้
เห็ดเผิ้งดำอยู่ตาใหญ่ ผสมกัน น้องดำบ่ได้เอารวมกันจ้ะ ย่านเพิ่นตกสีดำมาใส่มือ
ไหนบ่ได้แล้ว
จุ่มนี่นี่ อาย จุ่มนี่นี่ เห็นอยู่อะ อันนี้ก็จุ่มนี่นี่ อาย จุ่มนี่นี่ อันนี้บานนี่นี่ อาย แต่บานนี่นี่
พี่พี่
อันนี้จุ่มก็มี จุ่มก็มี บานก็มี แต่ว่ามื้อนี้เห็ดกอบ่ค่อยมีเนาะ
เห็ดกอบ่ค่อยมีครับผม ได้อยู่แต่ก็บ่หลาย ก็รอเบิ่งนะครับผมว่าเห็ดหยังสิเกิดขึ้นมาใหม่
จ้ะ มื้อนี้ละโงกก็บ่พ้อกันเลยจ้ะ พ้อแต่ดอกบานสองเนาะ
แม่น
หม่องเก่าที่เก็บมื้อนั้น
สอง
สองจ้ะ
เอามาเลย
เอามาเลย เปื่อยแล้ว
ดูดิ
ไหน
ไม่ต้องพกอะไรบ่
บ่เห็น
เอาโดนเลยคิกบาดนี่ ย่างมา <laughs> จังไดเนาะบาดนี่ จังมาทางพะลาน
นัดมาหาเห็ดนี่แหละ
มาหาเห็ดบ่ เห็นแน่บ่ล่ะทางนั้น <laughs> สิพาอวยกลับแล้วครับพี่น้องผม หานำทางเมือนี่แหละครับผม
ดอกนี้จ้า ขนาดขาดินยังหายาก จ้ะ นี่จ้ะ ดอกนึงจ้า อ๋อ อันนี้ดอกใหญ่อยู่อ่ะ
มันเห็ดตะไคร้เนาะ
แม่นจ้ะ ออกมาอยู่จ้า
นี่เพิ่นแอบอยู่ใน
เห็ดผึ้งอะไร เห็ดผึ้งกำมะหยี่เพิ่นเอิ้นตัวนี้อะ ได้อะ เห็ดแดงดอกนี่ โอ้ บ่ได้จ้ะ
บ่ได้แล้ว มันเสือไป เออ จังซี่ได้ไหม
จังซี่ก็แน่ว่า แดงอ่องต้องนี่เนาะ โอ้ อายเอ้ย
ดอกนี้แค่นี้
จ้า เอา เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง อยู่ทางลง
นี่แหละครับ
ออกอีกแล้ว
ความแปลกครับผม
ออกอีกแล้วนี่
ดอกงามสุด
ดอกงามเลยเนาะไอ้เนาะ จ้ะ พุ่นอีกดอกนึงไอ้
ออกมาแบบไหนเนาะ เห็ดบดดินก็ได้พี่น้องผม
20 เท่าไหร่มาเนี่ย 27 บ่ไอ้ 27 เนาะ
แม่นครับ
27 กันยายน 68 เด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ ออกแบบจังได๋ผู้ แต่เก่านั่น
ฝนเล็ง
เบิดตั้งแต่เดือน 6 พุ่นเนาะ
อีกแล้วนะ ฝนเล็งขนาดนั้นเกิดได้อยู่เนาะ บดดินไปเลย ให้กำหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอานี่อีกจ้ะ นึกว่าเบิด
เห็ดบดดินมันเห็ดสิออกยืดเยื้อเด้อครับ
อันนี้ยืดเยื้อ
สองรอบก็เบิดแล้วครับ นี่ นี่
เอาอย่างอีกบ่ เอ้า นี่ดิอ้ายดอกมินิเพื่อนนี่
โอ้ย
ยังดำๆ อยู่ เอ้า มันที่ฮอดแต่เอา ฮอดแต่ฝน ฮอดแต่หยุดแหน่มานี่
เนาะ
จ้ะ
เอาลุ้นนำกันไปครับผม
ยังอีกจ้ะ
มื้อนี้ก็เอาเด้อครับผมมื้อนี้
เอาติละอ้าย เอาขาเหียนแฮง แม่ อุ้ย <laughs> แม่นคือกัน ตัวนี้แม่น้อยเพิ่นปลูกไว้ เอา อันนี้คือสวยแท้ เจิ้นเทิน เจิ้นเทิน
ตัวนี้เพิ่นเปื่อยบ่
ตัวนี้เป็นเชื้อ
โอ้
พาด
อุ้ย ข้างนี้ก็ดอกงามเนาะ
งามแฮงแท้บาดนี่
นี่ครับ
อุ้ย สวยๆ เลย
พี่อีกเด้อครับผมพี่
ออกใหม่หน่อยเนาะ ออกใหม่แบบสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
ดอกเพิ่นน่ะสมบูรณ์อยู่เด้นี่ เสือเพิ่น
มึงไงพี่ครับ
เก็บไปเก็บมาก็จะได้พอแกงหย่อนอยู่ได้อ้าย
เนาะ
นี่
นี่ครับโอ้ ออกแบบไหน
<laughs> เห็ดบดดิน27 กันยา 68 <laughs> ขาวดินจ้ะ
บดดินเพิ่นก็ออกไปซ้ำนั่นแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เตรียมกันไปครับผมมื้อนี้ มีบ่แท้นั่น ไม่มีไปบัดนี้
จ้ะ วะพี่ตัวจังแม่น บ่แม่นดอกเคลียร์เบิ่งซื่อๆเผื่อมี
มีลูกหลอกผม
บ่ได้ดอก เคลียร์เบิ่งซื่อๆบัดเผื่อมันมีอีกขนาดที่
ถ้าช่วงเพิ่นออกได้หลายพี่น้องแถวนี้เต็มไปเบิดเลยครับเดินแนวนี้
เต็มเบิดเลยเนาะแถวนี้เนาะ
เดินเฮ็ดข้าวดินครับเพิ่น
เดี๋ยว ซูมสวยๆ
แต่ช่วงนี้เพิ่นก็เบิดแล้วล่ะครับผมฝนเล็งหลาย
เบิดแล้ว
เพิ่นไหว้ครับผมไหว้เกือบสู่เฮ็ดแล้วครับผม
ยังงามๆอยู่
เอาสิเต็มตาแล้วครับผมบ่ทันได้เอาเห็ดเผิ้งดำมาใส่อีกตาหนึ่งเด้อครับ
เอาเพิ่งดำใส่ก็เต็มแล้ว
เสียวใส่กันนี่สงสัยสิเต็มอยู่ครับผมตาหนึ่งมื้อนี้ ไปครับผม
จ้ะ จ้ะ บางดอกก็ยังสวยๆแม่นจ้ะ
เล่มน้ำทางลงเมื่อครับผม
กระบาลงามๆจ้ะ
ลมบ่อยๆเลยเด้อครับบาดนี้แม่นฝนสิมาอีกบ่น้อ
สิห้ำอีกบ่อ้าย
<laughs> สิห่ำอีกบ่จัก มายามไหลบ่ผาดเด้อครับ
ห้ำตลอดบ่ ฝนก็ห้ำ ที่บ้านก็ไฟดับบอกหวาน
ไฟดับครับผมว่า
ฝนดีหลาย นี่ นี่ จ้ะ จ้ะ พี่บ่อ้าย พี่บ่
แม่น
งามอยู่ตัวล่ะ น้องหน้าขาว น้องก็สวยเด้ กำลังหมุนดินขึ้นมา
<laughs>
<laughs> เอา นี่เด้
โอ้
กำลังหมุนดินขึ้นมา
ข้าสัตว์ตัวนี้ก็สิแม่นเด้นี่
แต่คือเฮ็ดพอแน่นอนแม่นบ่ มึงเด้อสิติโอ้
เปื่อยเด้
<laughs>
ขึ้นบ่ได้เลย
มีแต่จูมจะอยู่นี่
กำลังบอก
กำลังเกิด ก็ เกิดใหม่อยู่เนาะหันบ่หลายปานใดเนาะ
บ่ เพิ่นสิทิ้งช่วงก่อน
สี่ตูม อีกตูมจ้า อีกจ้า
เอาสุดทางลงแล้วครับผมบาดนี้สุดหมองหาเห็ดครับผม สิพาอวยกลับไปสรุปผลงานอยู่รถผลครับผมใกล้ๆรถครับ ไปครับ หาเห็ดภูจองมื้อนี้ครับผมได้เห็ดหยังเนี่ยครับผม
จ้า จ้า ผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะ คลิปของวันที่27เด้อจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ก็พอกิ๊กพาขึ้นภูจอง กะหมานคือเก่าจ้านึกว่าสิบ่มีเห็ดเนาะช่วงเห็ดหายากช่วงเห็ดวายน้อยเนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้เหลือกระตาอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เป็นเห็ดผึ้งหวานชมพูแล้วก็เห็ดกอแดงแล้วก็เห็ดผึ้งดำเนาะ
เพิ่งดำอยู่ข้างล่างเด้อครับผม
แม่นจ้าเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาวได้ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งขาลายก็ได้ประมาณ 2-3 ดอกเนาะ จ้ะ
เป็นเห็ดผึ้งรวมๆครับมื้อนี้
แม่นจ้ะส่วนละโงกก็พอแต่ดอกบานเนาะ2 ดอกเนาะ ไม่มีเลยจ้าเห็ดละโงกมี2 ดอกบานๆจ้ะแล้วก็เป็นเห็ดนาขาวเห็ดขาวดินเนาะไอ้เนาะ แต่ว่ากะทิน่าแปลกใจกับมีเห็ดอันนี้เด้อพี่น้องนี่ออกมาใหม่จ้ะสวยๆเลยจ้ะ
แม่นครับผม
แต่ประมาณอ๋อหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
แกงหนึ่งนะจ้ะแต่ว่าในกระตานี่ก็มีคือกันนะจ้ะไม่กิ๊กเอาใส่คือกันจ้ะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะใน ช่วงหายากๆนี่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ถือว่ายังมานคือเก่าจ้ะ จ้าผลงานมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำแน่เด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า เอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่หลายๆท่านครับผมสวัสดีเอื้อยอ้ายสวัสดีคุณพี่สวัสดีน้องนุ่งครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ